กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเชฟกระทะฮ้างอินฟลูเอนเซอร์สายทำอาหารชื่อดังครับเพราะว่าล่าสุดพี่แกออกมาโพสต์อวด FC ประมาณว่าเนี่ยอวดบ้านหลังใหม่ขอบคุณทุกคำดูถูกต่างๆซึ่งภายหลังการโพสต์ครับก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะล่าสุดว่าเพจดังเขาออกมาจับโป๊ะสำหรับเชฟกระทะฮ้างครับย้อนกันสักหน่อยนะครับอินฟูสายทำอาหารชื่อดังที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเขามีดราม่าออกมาแบบรัวๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องอาชีพของเขาว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นเชฟจริงหรือว่าเชฟเก๊กันแน่
ห้างนี่แปลว่า
ห้างนี้ภาษาอีสานเรียกว่าของที่พังแล้ว สังเกตดูนะครับเวลาผมทำข้าวผมโยนกระทะ
อ่า
สังเกตดูที่หูกระทะ มันจะหักจะบินหมดแล้ว แต่ผมไม่ทิ้ง ผมสามารถเอามาล้างทำความสะอาดเพื่อจะมาทอดไข่ผัดผักบุ้งให้ลูกให้เมียกิน
อืมอ่า
ก็แค่นั้นเองนะครับ อย่าคิดเยอะนะครับท่านผู้ชม ของบางอย่างมันเป็นคอนเทนต์นะครับ แต่คอนเทนต์ของผมหน้าผมมันเป็นแบบนี้มันได้พูดออกไปมันเป็นคนได้เชื่อถือ
อืม
อะไรที่มันเป็นจริงจังแต่ผมจะแสดงตลกมันไม่เป็น
ครับ
เวลาผม ทำความดีทำไม ไม่ลงให้ผมบ้าง สื่อมวลชนทั้งหลายแหละ
<laughs> ปวดหัวบ่
ปวดหัวครับ อันไหนที่มันไม่ดีชอบเหยียบผมจริง ๆ ผมตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ผมไม่มีอะไรไปต่อสู้อะไรกับใครได้หรอก
ครับ
ทุกวันนี้ก็หาเช้ากินค่ำครับไม่ได้ร่ำรวยอะไร รับจ้างกรีดยางถอนมัน ครับ ปล่อย
อันนี้
ผมไปเถอะ
ที่ทำบ้านพี่หมดเลยไหม
อันนี้เป็นของลูกเขยลูกสาวครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคครับผมครับพี่ครับปลอดภัยครับพี่สวัสดีครับ
ครับ แล้ว ขอพูดอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
มีคนเอาผมไปลงทางเสียหายนะครับ ขอร้องเถอะครับ ขอร้องเถอะให้ท่านยุติซะบางอย่างเนี่ยท่านก็ได้ยินจากปากผมแล้วล่ะ นี่จากไทยรัฐทีวีนะครับ นี่คือของจริง คนที่เห็น ตามสื่อต่างๆ คือเขาก็ไปตัดต่อเองพูดโน่นนี่นั่น อันนั้นก็ไม่ว่ากันครับ แล้วแต่เป็นการเรียกเรตติ้งเรียกยอดวิวอะไรเข้าไป แต่วันนี้ผมพูด ออกจากปากผมแล้วครับ อะไรคืออะไรยังไง
ครับ
ครับลงข่าวเสนอทางที่ดีให้ผมบ้าง ผมวันนี้ผมไปบริจาคอาหารกลางวันให้เด็กไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กไปแจกขนมเด็กตามเรียนต่างทำไมไม่พูดบ้าง
ครับ
ครับทำไมพูดบ้างครับ
โอเคครับพี่ห้องครับ
ล่าสุดครับก็มีเรื่องให้จับโป๊กันอีกแล้วเมื่อพี่แกออกมาโพสต์อวด FC ประมาณว่าอวดบ้านหลังใหม่ขอบคุณทุกคำดูถูกต่างๆโดยเชฟนะครับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าขอบคุณบ้านในฝันขอบคุณลูกเมียที่สู้มาด้วยกันขอบคุณทุกคำดูถูกต่างๆซึ่งภายหลังการโพสต์ก็มี FC ครับเข้ามาร่วมยินดีด้วยมากมายเลยบางคอมเมนต์ก็ร่วมดีใจว่าดีใจด้วยนะจ๊ะน้ำพักน้ำแรงภูมิใจมากหาเองใช้ความสามารถล้วนๆซึ่งเชฟกระทะฮ้างก็มาตอบคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณครับอย่างสูงเลยหรืออีกคอมเมนต์ครับก็มายินดีบอกว่ายินดีด้วยนะครับเชฟมาซื้อบ้านใหม่บ่จ้าสวยงามมากๆเลยรูปทรงทันสมัยสีสันสวยงามมากๆค่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะเชฟกระทะฮ้างก็ตอบว่าขอบคุณครับแต่หลังจากนั้นครับเพจอีซ้อขยี้ข่าวก็ออกมาตั้งข้อสงสัยถึงการโพสต์ของเชฟกระทะฮ้างกับบ้านหลังใหม่โดยบอกนะครับว่าหลังเดียวกันเปล่า บ้านในฝันเจ้าของบ้านตัวจริงเขายืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านนะเชฟพร้อมกันนี้นะครับอีซ้อยังบอกด้วยว่า FC บอกดีใจด้วยนะคะเก่งมากๆเลยในที่สุดก็มีวันนี้ยินดีกับบ้านหลังใหม่บลาบลาบลาแค่การเอาร่างไปยืนถ่ายรูปหน้าบ้านคนอื่นคือเก่งมากไอ้ฉัดกูงงเด้อย่างไรก็ตามครับภายหลังกลายเป็นประเด็นนะครับก็มีหลายคนเนี่ยเข้าไปถามเชฟเลยว่าบ้านเชฟทำไมมีโลโก้ติดซึ่งเชฟกระทะฮ้างก็มาตอบกลับนะครับว่าไม่ได้บอกว่าบ้านผมนะครับดูให้ดีๆ